ช้อนเลย
เออ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะ กับทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้หมูกระทะค่ะ พร้อมกับกุ้งย่าง หอยแมลงภู่แซ่บๆนำกันคือเก่า
อืม ยามันมันคือ
มันเปรี้ยวเออมันอะไรกับกินเหนียว มีเห็ดเค็มด้วย
แนวน้อยนี่
อ่ะ
คนเออ
ต้ม เออมันจะ แล้วก็กินแบบนี้แหละไม่ต้องเอาเปื่อยมาก สมุนไพรเรายังมีอยู่
หมึกย่างกุ้งย่างค่ะแซ่บๆนำกันเลยมื้อนี้
แม่
กุ้งตัวใหญ่ๆไข่ก็มี
มาถ่ายเลย
ฮ้อนๆแต่ก็อยากอากาศก็ร้อน แต่ว่าก็อยากกินอิหยังฮ้อนๆแซ่บๆค่ะ
นี่ติดติด
อ่ะ
เฮ็ดอย่างนี้
เนี่ย เห็ดเข็มเห็ดเข็ม
ทอง เห็ดเข็มทอง
แม่พี่บอย เห็ด เห็ดแม่พี่ปอย
เห็ดแม่พี่ปอย
อืม
เสียมัน
เอา
มันฮ้อนเด้อเป่าแน่มิ่น
กุ้งไข่ค่ะ
มันฮ้อนเลย
ร้อนมากร้อน
อืม โอ้มันฮ้อนก่อน มันฮ้อนค่ะ เดี๋ยวปล่อยให้มันเย็นก่อน อ๋อ มิ้นมิ้นเอาไหมมิ้นคนเนี้ย
ไม่จ่าย
เป็นไงคะเนื้อแน่นๆ ขออภัยด้วยค่ะ ให้น้องมิ้นกินให้
แม่จะบอกแล้ว
จ้ากินเลย
เนื้ออืมเนื้อแน่นๆ
ไม่ไข่
ห่อนแต่ว่ามันห่อนอยู่เด้อเพราะมันย่างสุกไหมไหม นี่แม่เอาบ่
รออยู่
มันห่อนค่ะมันห่อนมันห่อน เดี๋ยวพักให้มันเย็นก่อน
ดาวเห็นไหม
รถแบบนี้นะพอแล้วพอ
อืม
มันอร่อย
ชีวิตแบบนี้ ไม่เห็น ไม่ขวดนะ
ไข่มันเป็นยาก
เดี๋ยวนะ
หืม น้ำปล่อยยัง
อืมแกะไปเลย แกะไปเลย มีดบ่เขาให้ไป อืม ต้องตัดตัดเครื่องเลย ต้องขูดออก
ฮะ ไม่เอาไม่ชอบ
น้ำจิ้มอร่อยอร่อยนี่
เออใช่โอเค
หืม
อืมขอบคุณค่ะ
แค่แอบเดี๋ยวผม
เออเนี่ยนะเนี่ยนะ
แซ่บจ้ะ
ไม่ทำไมเนี่ย
เอา
ฮะ
เอา
กุ้งค่ะเนื้อแน่นๆค่ะเนื้อแน่นๆ ขออภัยด้วยค่ะกับอาหารทะเลมอบให้ คุณมิ่น
ก็ยังมีย่างอยู่เด้อ อ๋อ
เอานะ ไม่ขยับ
นี่ขยับมา
โอ้
ถ่ายภาพที่หนึ่งนะโทรศัพท์แม่เลย
อะไร
เราถ่ายภาพ
คุณแจ้งความ
ไข่กุ้ง กุ้งเผาตัวใหญ่ค่ะ กุ้งย่างไหวิลาไลฟ์สไตล์ค่ะ
ครับผมมื้อนี้อาหารทะเลอร่อยอร่อย
อ่า
ส่งต่อค่ะส่งต่อส่งต่อความอร่อยให้กับวิลาไลฟ์สไตล์
มื้อนี้มาเต็มพิกัด
น้ำอยู่อัดหัวกินเลย น้ำดูกินเลย
อืม หมูบ่เป็นสุกบ่เนี่ยไป
เอ้า ใครวะ
ฮะ
มันบ่หินเนี่ยใจหลายๆมันบ่หิน
อืม
กุ้งวางตรงนี้หน่อย
ลูกแก้ว
นะ
การแกะกุ้งเขาเด็ดหัวมันออกแล้วก็งะปีกมันออกนะ
นี่บ่
เออ งะข้างๆ เออนั่นแหละ
เอาพ่อแกะยังไง
เออนั่นแหละ เออเขาเฮ็ดแบบว่าเฮ็ดจั่งซั้นตั่ว
อืมไข่มันสีแดงนะ อืมไข่ออกมา อืม
อืมไข่เต็มท้องเลยเนาะ แซ่บ
ผักอันนี้มันกินกับอะไรนี่คือไปแกงใส่พุ่นก่อน
ปลาลง ไฟเราเริ่มอ่อนเนี่ย เอาไฟเอาโยกขึ้นมา
อ้ายปวดนะ
กินได้ไหมเนี่ยโอเคไหม จะรออีกนิดนึงใช่ไหม อีกสักนิดนึง
อืม
คนเราบอก
กุ้งหมึกมาเรื่อยๆค่ะ
ลองมือตีน
ย่างมาเรื่อยๆ
เอาขาขึ้นกัน
บอล
กุ้งนะ
เอาไป
มันเหลือหมึกย่างครับ
หมึกย่างยังบ่มาค่ะ
ใจเย็นๆ อยากกินซีฟู้ดแซ่บๆต้องใจเย็นทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่ง
เอาปูอัดให้มันยาว
ไอ้หนุ่มทุ่งพิลาดมาแล้วบ่มามามา ติดนุ่ยอีสานอินดี้มาน้ำกัน
แซ่บน้ำกันเด้อ กินเลยไหม เอาเลยก็ได้
อะไร
คือดัง
เซตแรกผ่านไปค่ะ เซตที่สองกำลังตามมา แซ่บนัว ทั้งนี้พี่ปล่อยให้ยัง
ย่างปลาหมึก อ่าปลาหมึกสดๆ
ย่างปลาหมึกสด ป๊าดคือนะคะเป็นจะแซ่บได้ยังเนี่ย
เอ้า หม้อกระทะคือเคลื่อน งวงไปจน
พี่น้องกันเมื่อซอย
งวงจนเหรอ
ดูนะ ปลาหมึกสดย่างค่ะ เนื้อ
ไอ้บุญเสียง
น่าทาน
บุญเสียงข้างหลังไม่ได้เกี่ยวกับทางโน้น
เอาใส่น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
เอา เอาน้ำจิ้มขาดนะ
นะ
เจ้าอย่าง
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นวุ้นเส้นถุงนึงแม่นหรือบ่หั่นน่ะ
อืม
ใช่เหมือนแล้วบ่แม่นบ่
อืม
ผมบ่เคย
แซ่บๆพร้อมเสิร์ฟค่ะ กับปลาหมึกย่างวิลาไลฟ์สไตล์ซิซิมให้เบิ่งค่ะ กับอันนั้นอันนั้นผู้ใดนะทิศนุ้ยอีสานอินดี้
โอ้ทิศนุ้ยอีสานอินดี้มันนี่เต็มสเต็ก
ครับวันนี้ก็มาเยือนครับอ่ากับทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งกับวิลาได้สไตล์คือเก่าครับวันนี้ครับ หลังจากที่พ้อกันช่วงสงกรานต์นะครับ
หมึกสดปกติน้ำจิ้มซีฟู้ดมื้อนี้วิและไลฟ์สไตล์พากินกับน้ำจิ้ม วาซาบิ
ไม่ได้
อืม นี่ออกดังเลย
แซ่บบ่
สุดยอดครับผมแซ่บๆน้ำกันมา
ปลาหมึกสดดีเนาะ
อยากน้ำจิ้ม
สด ทีมงานอีสานบ้านทุ่งพร้อมทิศนุ้ยอีสานอินดี้
อ่ามาเป็นระยะระยะค่ะ กุ้งย่าง มอบให้เอาทางคุณละวิลาไลฟ์
อ่า อ่า
เออ
สไตล์รับไป
วิลาไลฟ์สไตล์
อย่างสวัสดี
ครับ
กินกุ้ง
ก้อยเนาะ
กุ้งตัวใหญ่ครับ กุ้งไข่ มื้อนี้เวลาไลฟ์สไตล์อาหารทะเลบ่ว่าสิปลาหมึกย่าง
กุ้งหัวไข่
กุ้งย่าง กุ้งหัวไข่ครับ เอ่อแซ่บๆก็สิพากินกับน้ำจิ้ม อ่า วาซาบิอีกเบิ่งครับ อ่า เป็นเรื่อง แปลกๆ ปกติจิ้มแต่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ตาม
มื้อนี้ทั้งกุ้งย่างปลาหมึกย่าง
ขาวอ่ะ ขาวแล้วอ่ะ
น้ำจิ้มวาซาบิ อ่าแซ่บๆนำกันครับผม
พนังตั้งใจว่ามันก็พี่มีอยู่
แซ่บๆนำกันเด้อค่ะกับทีมงานสาวอีสานบ้านทุ่งมื้อนี้แซ่บซุอย่าง
พี่มีมันยังเฮ็ด
แซ่บหลายเกลี้ยงทุกอย่าง แซ่บๆนำกันพร้อมกับวิลาไลฟ์สไตล์และก็
ครับผม
ทิดหนุ่ยอีสานอินดี้
ไม่
โอ้มือยังกินไม่อีก